ทำสัญญา ทำสัญญาจดทะเบียนเปิดบริษัทร่วม เก้าเปอร์เซ็นต์คนไทยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือตามกฎหมาย
โอเคดี
ตามกฎหมายเราก็สบาย
ไปผ่านให้ เทียนสอง บ่ทันคือเก่าเนาะ ระวังแนวปืนนิ้ว สามเก้า ไกลเลยมาหนึ่งเป้า โอเคอันรถอันรถ เป่ามีหนึ่งนัดในรังเพลิงพี่อะไรอะไรมีสิบสองเป้าโอเค trigger holster พี่ไก่เลยหนึ่งเป้า